เป็นไงครับลายเซ็นของประธานาธิบดีปูติน
โอเค แกจะเซ็นค่อนข้างจะตัวจะค่อนข้างเอ็นเอ็นไปข้างหลังนะครับบ่งบอกถึงเรื่องความมี
อืม
emotion อะเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ค่อนข้างเยอะนิดนึงแต่ว่าลายเซ็นเป็นลายเซ็นธาตุน้ำก็จะเป็นคนที่มีคำพูดคำจาวาทศิลป์ดีไหลลื่นต่อเนื่องนะครับลายเซ็นก็จะเป็นลักษณะธาตุน้ำผสมกับธาตุไฟเพราะว่าก็จะมีทั้งแหลมแล้วก็มีทั้งโค้งมน
อ่าก็ผสมทั้งน้ำและไฟ
ใช่นะครับของปูตินเนี่ยก็จะคุมบริวารอยู่ได้ดีปัญหาสุขภาพของปูตินก็ระวังเกี่ยวเรื่องระบบขับถ่าย
อืม อ๋อ
อ่าระบบอาจจะ
ลายเซ็นนี้ดูได้ถึงขนาดนี้เลยอืม
ใช่ก็ระบบขับถ่ายเกี่ยวเรื่องอาจจะเป็นคนท้องผูกนะครับหรือว่าริดสีดวงหรือเป็นระบบสุขภาพช่วงล่างของผู้ชายหรือว่าการมีบุตรยากในช่วงท้ายของนามสกุลเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะเป็นรูปดาวเส้นเป็น
ดีไหมครับ
เป็นรูปดาวอันนี้ก็จะส่งผลเสียคือรูปดาวดาวมันจะส่องแสงสว่างเฉพาะตอนกลางคืน
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลายเซ็นที่เป็นรูปดาวเนี่ยจะเหมาะกับนักร้องนักแสดงเอาไว้แบบทำให้คนแบบชื่นชม
มีชื่อเสียงใช่ไหม
อ่านะครับอันนี้แต่ถ้าเป็นนักการเมืองเนี่ยก็คืออาจจะตัดรูปดาวตรงนี้ออกแต่ก็เป็นธาตุไฟแหลมๆไปก็ส่งผลดีมากกว่า
อ๋อ